สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junie Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าตามลุคนี้เลยจ้า ก็คือถ้ามีเสียงพัดลมรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะร้อนจริงๆวันนี้เนาะเริ่มจาก ขอไม่ลงตัวบำรุงนะคะ เริ่มจากรองพื้น She Cosmetic นะคะ เบอร์วันนี้เราใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะลงให้ทั่วหน้าค่ะแล้วมาเจอกันนะคะ ลืมบอกนะคะว่ารองพื้น She Cosmetic อันนี้เนี่ยขอรีวิวให้เขานิดนึงเนาะถึงเขาจะไม่ได้จ้างก็เหอะ ก็คือเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะดีปกปิดดีมากนะคะก็ถ้าใครจะใช้ ขอให้ค่อยๆบีบออกมาเพราะว่าน้องเป็นรองพื้นเนื้อ matte แห้งง่ายค่ะ ลืมบอกนะคะว่าต้องลงลิปกบก่อนนะคะกบหนวดกบเอยกบใดนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนผัวทิ้งนะคะโดนผัวตบตีนะคะอ่ะไปลงรองพื้นกันเลยค่ะขออนุญาตไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นมันจะนานเกิน ว่าจะไม่ถ่ายแหละดูค่ะฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงรองพื้นแล้วนะคะคือริ้วรอยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ลงก็คือแบบตุยไม่ไหวจ้ะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ลงคอนซีลเลอร์เพื่อกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราใช้คอนซีลเลอร์เป็นของแบรนด์นี้ค่ะ นี่นะคะก็คือไม่รู้ชื่อแบรนด์ค่ะเบอร์ศูนย์สองนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็เกลี่ยเลยจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะลงคอนซีลเลอร์เสร็จเนาะอ่ะเราก็จะไปลงแป้งฝุ่นเพื่อเซตหน้ากันสักหน่อยก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เกลี่ยเลยจ้า อ่ะนะคะพอเกลี่ยเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาแป้งฝุ่นของแบรนด์นี้นะคะโดยการใช้ แปรง มาปัดปัดปัดนะคะเพื่อให้หน้าไม่หนาเกินไปเนาะก็แบรนด์นี้ค่อนข้างจะดังเหมือนกันจ้าอันนี้ใช้เบอร์สามนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะก็สวยฉ่ำเอ่ยได้เอ่ยกลุบ นะจ๊ะค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะปัดอายแชโดว์ด้วยแบรนด์นี้ค่ะ อ่า นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นสีนี้ค่ะชมพูแป่นๆเลยนะคะอ่าเริ่มจากสีชมพูก่อนนะคะที่แดงๆก่อนเนาะ ก็เอาปัดไปเลยจ้าอย่างนี้นะคะ รอสักครู่นะ ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ไปทำอีกฝั่งหนึ่งกันเลยจ้าแล้วพอลงเสร็จนะคะก็ใต้ตาด้วยจ้า ประมาณนี้นะคะทำอีกข้างหนึ่งค่ะทำแบบหวานๆนางสาวไทย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอา เอาที่ปัดแก้มของแบรนด์นี้นะคะเอาตัวไฮไลท์ของนางเนาะเดี๋ยวนะคะ เอาตัวไฮไลท์ของนางเนี่ยมาปัดตาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปัดแค่ ตรงนี้พอนะคะ ให้มันมีแบบเหลือบมากๆเนาะ นี่นะคะ เห็นว่ามันจะแตกต่างกันมากเนาะ ก็นี่ค่ะปัดถึงแค่ตรงนี้ แค่นี้พอแล้วก็ออกแปรงเวนๆๆๆอีกนิดหนึ่ง ไปทำอีกฝั่งหนึ่งกันเลยค่ะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงหัวตานะคะ ด้วย อายแชโดว์ของแบรนด์นี้ค่ะ นะคะ หรือว่าเอาแบรนด์อื่นก็ได้นะ ลงหัวตาไฮไลท์นิดนึงเนาะ ให้หวานๆ อ่ะค่ะ ลงหัวตาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ขออนุญาตไปกรีดอายไลเนอร์ก่อนนะคะ นี่คือต้องใช้สมาธิอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ่ายไม่ได้จริงๆค่ะ ค่ะ ก็จะเฉี่ยวประมาณนี้นะคะ ก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรีดหัวตาให้แหลมนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ หัวตาก็จะแหลมแบบนี้เห็นไหม ก็อีกฝั่งหนึ่งเลยจ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสน่ห์โดยการจุดไฟไปจุดหนึ่ง บนหัวตานะคะ ข้างบนเนาะ สักนิดหนึ่งจ้ะ สักนิดสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ สวย อ่ะนะ ขอใช้เป็นที่ปัดแก้มของแบรนด์นี้แล้วกันนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะ ก็ปัดไปเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ไปทำอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ shimmer ของที่ปัดแก้มแบรนด์เดิมนะคะ ปัด โหนกแก้มนิดนึงแล้วตรงนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ไปไล่ดั้งกันเลยค่ะ ก็จะใช้อายแชโดว์เป็นของแบรนด์เดิมนะคะ ก็ใช้สีอ่อนพอเนาะ อ่ะ ไปดูกันเลย อ่ะจ้ะ ก็มาเลย ไม่ต้องกลัวว่าเส้นมันจะชัดนะคะ เพราะว่าต้องเอาแปรงเกลี่ยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ต้องเอาลอง ฟองน้ำของแป้งพับเนี่ยมา กดๆช่วยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอานิ้วเกลี่ยก่อน นะคะ นิ้วเกลี่ยเพื่อให้นางซอฟต์ลงก่อน ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะเอาฟองน้ำที่ กบลงเกลี่ยลงพื้นก็ได้มาเนาะ อย่างนี้ค่ะ แต่ดังเบี้ยวนะคะ เขียนเบี้ยวเนาะ อ่ะ ได้แหละ อืม ก็ไปลงไฮไลท์เลยนะคะ ของอายแชโดว์อันเดิมเนาะ ก็อย่างนี้เลยจ้า คือสีแบบติดแบบจึ้งมากนะคะ กรีดตาก็เฉียวเฉียว โอ้ยคนอะไร perfect ขนาดนี้เนาะไว้ใดนะคะ เห็นไหม อย่างนี้เนาะ แล้วก็ไป เขาเรียกว่า ตีกรอบหน้าเนี่ย ให้หน้าเรียวขึ้นนะจ๊ะ ก็ใช้อายแชโดว์แบรนด์เดิมเนาะ ใช้อันเดียวสีเดียวกับ ที่ ไรดั้งเลยเนาะ อ่ะ ขอไปทำก่อนแป๊บนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะไอ้นี่เข้ามาเนี่ยต้องทำปากเป็นวัว เอ๊ะ ทำเป็นรูปวัว วัวเห็นกันเลยว่าจะหลุดปากนี้ อย่างนี้นะคะ อ่านะคะ ก็จะใช้ลิปสติกของแบรนด์นี้นะคะ สีแบบโอ้โหฉุดฉาดมาก ไม่รู้เบอร์อะไรเนาะไปหาเอากันเอง เพราะเขาไม่มีเบอร์บอกจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันแป่นเกินเนาะ ก็จะใช้เป็นลิปที่เรากบตาเมื่อกี้ของแบรนด์นี้เลยจ้า เบอร์ศูนย์สองเนาะ เกลี่ยข้างในอีกนิดนึง อ่านะคะ ก็จะได้ เป็นประมาณนี้เนาะ แอบเลอะนิดนึงนะคะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงมุมปากนิดนึงนี่ตรงนี้ ตรงเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่า เนี่ย นะคะ ไฮไลท์แล้วก็เอา จิ้มตรงสีที่ไลท์ดังนะคะนิดนึงนี่นี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มอีกข้างล่างปากนะคะ นะคะให้ปากดูเจ๋อขึ้นนะคะ ทำไมนะไม่ได้ เห็นไหมปากจะดูเจอขึ้นนะคะ แล้วก็โอ้ยขอเซ็ตแป้งตรงนี้นิดนึงนะคะ มันดูวอกเกินมาก อ่ะ มันไม่ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอา อีเจ้าตัวเอ่ม ไฮไลท์สีชมพูลงอีกครั้งหนึ่งนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ลงน้อยไปเนาะ ก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ที่ปัดคิ้วนะคะ ในการปัดเนาะ เอาอายแชโดว์มาฝนๆกับอายแชโดว์แล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นนะจ๊ะ อ่ะนะคะ แล้วก็ปัดขนตาด้วยแบบนี้นะคะ นี่จ้า นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ติดขนตาเลยจ้า ติดแล้วขนตาก็จะสะพรึงอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปแต่งตัวกันเลยจ้า เธอ ผมทรงนี้เหรอมันเบิ่งแบบ คือตลกแหม หน้างามแต่ผมทรงนี้มันก็บ่ได้เด้อ แต่แบบว่ามันมีอยู่ทรงเดียวไง ก็สะบัดบ๊อบไปเลยสิคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฮอตแฮงนะจ๊ะ อุ๊ย เลิศ ยังไม่ได้มัดเนาะก็ประมาณนี้แหละ นะคะ แล้วก็ฝากดูรูปใน ไอ จี ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า เราไปดูรูปใน ไอ จี ค่ะ